กลับมาพบกับเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์และในเทปนี้ครับเนื้อตัวก่อนเกมในศึก ONE Friday Fight หรือ ONE ลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ถ่ายทอดสดในทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ฝากช่องทางการสนับสนุนช่องมวยเด็ดสังเวียนเดือดไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซี ดี บี ตัวช่วยเรื่องการนอน ใครที่มีปัญหาเรื่องเครียดแล้วนอนไม่หลับ ตื่นนอนแล้วไม่สดชื่น ให้ดิฟช่วยแก้ หากคุณสนใจครับ add ไลน์มาที่ add ไลน์ดิฟมวยเด็ด เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา ฝากไว้ด้วยนะครับ ดิฟมวยเด็ด เริ่มกันที่คู่แรกในรายการก่อนนะครับ muaythai ในรุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับมาพอดีพิกัดครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ในขณะที่คู่ต่อสู้จากรัสเซียครับ อัสซาดูลา อิมากาซาลีเยฟมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ปอนด์ พันพยัคฆ์ครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ไฟล่าสุดชนะน็อกมาจิตเซดาลีในยกที่สาม ในขณะที่อัสซาดูลานักชกรัสเซียนะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ ไฟล่าสุดครับชนะน็อกเด่นภูไทยซุปเปอร์เล็ก muaythai ในยกที่สอง ปัจจุบันครับสถิติการชกในรายการ ONE ชนะรวด ห้า ไฟครับ เรียกว่าฟอร์มน่ากลัวจริงๆ รูปร่างเนื้อตัวของมวยคู่นี้ครับแม่ต้องบอกเลยครับว่ารูปร่างของนักชกชาวรัสเซียได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดครับโดยทรงครับต่างฝ่ายต่างเป็นมวยที่ประเภทแบบเรียกว่าสูงโปร่งนะฮะแต่นักชกชาวรัสเซียสูงโปร่งกว่า ตรงจุดนี้ครับอาจจะเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของอัสซาดูลาเลยนะครับประกอบกับฟอร์มหลังๆของนักชกชาวรัสเซียรายนี้ครับถือว่าจี๊ดจ๊าดพอสมควรรวมถึงท่าไม้ตายครับอย่างลูกเขาเรียกว่า front kick อ่ะเออเตะแบบเตะเสยปลายคางเงี้ย front kick front kick cane kick เงี้ยเป็นอาวุธที่น่ากลัวครับรวมถึงลูกหมัดกับหลัง spinning back fist ครับทั้งหลายทั้งพวงเหล่านี้ครับเป็นอาวุธที่น่ากลัวนะครับสำหรับพันพยัคฆ์พันพยัคฆ์นี่เป็นมวยฝีมือนะแต่ช่วงนี้ฟอร์มระยะนี้ก็ต้องบอกว่านักชกชาวหมีขาวสดกว่าดีกว่าครับแม่ต้องยอมรับในเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ชี้ไปทางความสดของนักชกหมีขาวครับอัสซาดูลาอิมากาซาลีเยฟครับน่าจะดีกว่าทางด้านของพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ คู่รองในรายการนะครับ muaythai ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด คู่ต่อสู้นะครับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนามาพอดีพิกัดครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ทรงชัยน้อยครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนตีใหญ่ทีเด็ดเก้าเก้าครับปัจจุบันชกในรายการวันมาแล้ว เก้า ไฟครับชนะรวดเลยนะครับสถิตินี่สวยงามจริงหนุ่มสุรินทร์ครับปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรไฟล่าสุดเอาชนะน็อกแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ในยกที่สองครับสะสมฟอร์มในรายการวันลุมพินีมาแล้ว ห้า ไฟ และก็ชนะรวดทั้ง ห้า ไฟต์ครับ เนื้อตัวรูปร่างของมวยคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่ารูปร่างเนื้อตัวของหนุ่มสุรินทร์ดีกว่าทางด้านของทรงชัยน้อยครับทรงชัยน้อยปกติต่อยมาครับไม่เคยได้เปรียบใครครับวันนี้ต่อยกับหนุ่มสุรินทร์รูปร่างช่วงชกก็เป็นรองอย่างเห็นได้ชัดครับแต่แฟนๆมวยครับยังเชื่อในพลังกำปั้นลูกหนักของทรงชัยน้อยครับคาดหมายว่าทรงชัยน้อยครับน่าที่จะชนะในไฟนี้และตีตั๋วสำคัญครับไปเจอกับนารากะที่ญี่ปุ่นนะครับหลายคนมองอย่างนี้ครับด้วยความคาดหวังอย่างนี้ครับประกอบกับฟอร์มการชกที่ถือว่าดุดันของทรงชัยน้อยน่าจะทำให้ไฟนี้ครับเขาเป็นฝ่ายได้เปรียบและเอาชนะหนุ่มสุรินทร์ไปได้ครับชี้ไปทางทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เฟอร์รารี่ฟาแท็กครับมา หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปด ก้องไกลสอสมหมายมาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์ครับเฟอร์รารี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดต่อยกับเคียมรันครับโดนเคียมรันต่อยหลับครับแต่ปรากฏว่ามาเช็คกันภายหลังครับต่างฝ่ายต่างมีสารกระตุ้นครับก็เท่ากับว่าทางวันประกาศให้ไม่มีการตัดสินสำหรับการชกกับเคียมรันนาบาติไปนะครับในขณะที่ก้องไกลครับอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดชกในรูปแบบมวยห้ายกครับชนะน็อกชาคาริยาโทคายัมไฟขับนักชกโมร็อกโกในยกที่สามครับแต่ถ้าเป็นในฟอร์มในรายการ ONE ลุมพินีนะครับแพ้น็อกให้กับแอนตากาเซนในยกที่สองรูปร่างของมวยคู่นี้ครับเรียกว่าทางด้านของเฟอร์รารี่อาจจะดูลอยกว่าเล็กน้อยนะครับเฟอร์รารี่เป็นมวยฝีมือครับแตกต่างจากทางก้องไกลครับซึ่งถือว่าเป็นนักชกอาวุธสังหารครับประเภทแบบหมัดหนักโป้งป้างได้ลุ้นนะครับแต่ไฟนี้ผมชอบไปที่มวยฝีมืออย่างเฟอร์รารี่ครับจุกจิกจัดจ้านคมคล่องว่องไวครับน่าจะอาศัยจังหวะฝีมือที่เหนือกว่าสปีดอาวุธที่ได้เปรียบครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของก้องไก่สอสมหมายไปได้คู่นี้ชี้ไปทางเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับคู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทองลำพูนเอฟเอกรุ๊ปมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ครับคู่ต่อสู้ของเขาครับเกาะเต่าเพชรสมนึกครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก น้ำหนักเท่ากันเลยนะครับทองลำพูนครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดครับชนะคะแนนมังกรบูมเด็กเซียนชกในรายการวันมาแล้วหกไฟชนะรวดทั้งหกไฟเลยนะครับสำหรับทองลำพูนเกาะเต่าครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดชกในรูปแบบมวยห้ายกครับเอาชนะน็อกเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มในยกที่ห้าเนื่องจากเสียหลักล้มครับแขนเดาะครับและก็ผลพวงจากไฟนั้นครับเกาะเต่าครับรับอัดฉีดหนึ่งล้านบาทครับเรียกว่ารับเยอะเลยทีเดียวครับเรียกว่าเป็นนักชกอาวุธหนักบูตะลุยทั้งคู่รูปร่างก็แม่เรียกว่าใกล้เคียงเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าแต่ฟอร์มของทองลำพูนในรายการวันลุมพินีครับถือว่าเด็ดดวงเหลือเกินครับต่อยไปต่อยมาดูเหมือนว่าจะเข้าทางครับลูกหนักลูกบูลูกทรหดสู้กับทางเกาะเต่าได้สบายมากแถมปะทะไปแล้วเสียดสีไปแล้วยังมีความหลากหลายของอาวุธซึ่งดูว่าน่าจะดีกว่าทางด้านของเกาะเต่าครับคู่นี้ชี้ไปทางทองลำพูนครับน่าจะดีกว่าเกาะเต่าเพชรสมนึก muaythai ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ครับ โฟกัสนายกสร้อย เวียงยองลำพูน มา หนึ่งร้อยสามสิบจุดแปด ครับ คู่ต่อสู้ครับ อีสานเหนือโชติบางแสน มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด ครับ โฟกัสครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ไฟล่าสุดชกในรูปแบบมวย ห้า ยกนะครับ ชนะคะแนนเพชรพลันชัย แต่ถ้าเป็นฟอร์มในรายการ ONE ลุมพินีครับ แพ้น็อกให้กับสตีเฟนเออร์วินครับในยกแรก ในขณะที่อีสานเหนือโชคบางแสนครับ ยี่สิบเอ็ด ปีอายุของเขานะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเดโช ปอบริลักษ์ คู่นี้ดูจากรูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่าอีสานเหนือดูจะลอยกว่าเล็กน้อยนะครับ ดูใหญ่กว่านะ โฟกัสครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับ เตะหนักเตะแรงนะครับ อาวุธครับโดยเฉพาะแข้งครับออกได้หนักหน่วงรุนแรงครับ ในขณะที่อีสานเหนือครับประเภทแบบกล้าสู้กล้าบู๊กล้าลุยครับ น้ำอดน้ำทนธาตุมวยถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวครับสำหรับอีสานเหนือคู่นี้ผมชอบไปที่อีสานเหนือครับ น้ำอดน้ำทนครับลุงลงลูกหนักเนี่ยทีต่อทีเนี่ยผมดูว่าอีสานเหนือน่าจะดีกว่าในขณะที่โฟกัสอาจจะได้จังหวะฝีมือความคล่องความว่องไว แต่ถ้าอีสานเหนือครับถึงตัวเมื่อไหร่รับประกันว่าเป้งเฮงเมื่อนั้นครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับ ไม้ซางเงินสอยิ่งเจริญการช่างมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหก คู่ต่อสู้ครับเสือจันทร์สออิสระโชคครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ครับ ไม้ซางเงินครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ไฟล่าสุดครับถล่มมวยญี่ปุ่นครับชนะคะแนนอิเซอิโยนะฮะในขณะที่เสือจันทร์นะครับอายุ สิบแปด ปีนะครับแหมยังยังเรียกว่าหนุ่มกระทงนะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรตาเสือสีโอปอรูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่ารูปร่างของเสือจันทร์ดีกว่าก็จริงครับแต่ชอบไปที่ลูกหนักของไม้ซางเงินครับประเภทถึงเนื้อถึงตัวบู๊สู้ดุดันอาวุธหนักรุนแรงครับดูแล้วประทานทีต่อทีได้ลุ้นมากกว่าชี้ไปทางไม้ซางเงินครับน่าจะดีกว่าเสือจันทร์สออิสระโชค คู่เอกในช่วงอินเตอร์ครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์บังโมครับโมฮัมหมัดเซียซาลานี่ครับบังเซียครับโมฮัมหมัดเซียซาลานี่ครับมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสอง ส่วนคู่ต่อสู้จากโปแลนด์ครับออสการ์ซีเกอร์มา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์บังเซียครับนักชกอิหร่านปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการชนะคะแนนไคโตะโอโนะ ส่วนออสการ์จากโปแลนด์ครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรไฟล่าสุดชกที่โปแลนด์บ้านเกิดแกนะครับเอาชนะคู่ต่อสู้ครับลาฟาเอลฮัตสันในยกที่สองวันนี้ก็ต้องบอกว่ารูปร่างช่วงชกนี่บังเซียครับเป็นรองทางด้านของออสการ์นี่ชัดเจนออสการ์นี่มีสถิติชกทั้ง muaythai คิกบ็อกซิ่งหลายไฟนะแต่ดูจากคู่ต่อสู้แล้วแม่ไม่เท่าไหร่นะครับในขณะที่โมฮัมหมัดเซียซาลานี่ครับคือเดิมจะเป็น muaythai นะแต่พอไปชกคิกบ็อกซิ่งโอ้โห ชนะมาทั้งนักมวยจีนครับอย่างหลิวเหมิงหยาง หรือแม้กระทั่งไฟล่าสุดครับนักมวยมีชื่อจากญี่ปุ่นนะครับก็โดนแกปราบมาแล้วนะครับนั่นคือไคโตะโอโนะนะครับไฟนี้ครับเจอกับออสการ์ครับแม้ว่ารูปร่างของบังเซียเนี่ยจะเป็นรองแต่เชื่อว่าแม่แกผ่านกระดูกมวยนี่ระดับโลกมาแล้วทั้งนั้นน่าจะอาศัยประสบการณ์ที่เหนือกว่าครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของออสการ์จากโปแลนด์ไปได้คู่นี้ชี้ไปทางบังเซียครับโมมัสเซียซาลานีครับ คู่ต่อมาครับ muaythai รุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ฮามาดาฮัสมานี ฮามาดาฮัสมานีมาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์จากโมร็อกโกนะครับในขณะที่นาดากะโยชินาริครับมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ฮามาดาฮัสมานีจากโมร็อกโกนะครับอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรไฟล่าสุดไปชกที่ญี่ปุ่นนะครับแพ้คะแนนให้กับเรียวจินนาซึกาวะลงมาส่วนนาดากะนะครับนักชกญี่ปุ่นอายุยี่สิบสี่ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนบรรลือโลกสิทธิ์วัชระชัยรูปร่างของมวยคู่นี้ก็ต้องบอกว่านักชกชาวโมร็อกโกครับดูจะลอยกว่าเล็กน้อยก็นิดนิดหน่อยนะไม่ได้ได้เปรียบอะไรมากแต่วันนี้ครับผมดูว่าแม่นาดากะครับยังไงไฟนี้ต้องชนะครับชื่อมวยประกบมาแล้วก็แหมเหนือกว่ากันหลายปีแสงนะครับในขณะที่นักชกชาวโมร็อกโกครับไม่ค่อยได้ต่อย muaythai นะส่วนมากจะต่อยคิกบ็อกซิ่งนะไปชกกับเรียวจินครับก็ชกคิกบ็อกซิ่งเป็นมวยฝีมือ คล่องว่องไวหนีเก่งก็จริงครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะรอดสันดอนนาดากะได้ครับคู่นี้ชี้ไปทางนาดากะครับเหนือกว่าเรียกว่าเยอะแยะตะแปะไก่ครับ คู่ต่อมาครับคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ เจิ้งจ้าบินมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับนักชกจากจีนนะครับเจอกับลิกิโตะนักชกญี่ปุ่นครับมาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์ครับ เจิ้งจ้าบินนักชกจีนนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรในขณะที่ลิกิโตะนักชกญี่ปุ่นครับอายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับเคยชกในรายการวันมาแล้วครับแพ้คะแนนให้กับอุซาเอียอิสมอร์อิสจอนอฟ แต่ถ้าเป็นฟอร์มล่าสุดครับไปชกที่ญี่ปุ่นครับชนะน็อกนักชกเกาหลีใต้เพียงแค่ยกที่สองครับพยายามหาข้อมูลทางด้านของเฮียเจิ้งนะครับแต่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับสำหรับเฮียเจิ้งนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับลิกิโตะครับน่าจะดีกว่าครับมวยเห็นฟอร์มดีกว่าทางด้านของเจิ้งเจ้าบินจากจีนครับ ต่อกันด้วย เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นาโตเชียแบทไลฮานจากมองโกเลียครับมาพอดีพิกัดครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์คู่ต่อสู้จากบราซิลครับอาลีซอนนูเนสมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ปอนด์นักชกมองโกเลียครับบาโตเชียปัจจุบันอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกฟาบิโอฮาราดาในยกแรกส่วนนักชกชาวบราซิลครับอายุยี่สิบสี่ปีเท่ากันครับสูงเท่ากันด้วยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับลูคัสกานิครับในยกแรกคู่นี้แม่ผมชอบไปที่ลูกหนักของนักชกชาวมองโกเลียนะครับบาโตเซียครับน่าจะดีกว่านูเนสนะครับอาริซอนนูเนสจากบราซิลครับ และคู่แรกในรายการครับ เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นแบนตัมเวทครับพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ เออร์ดิบายาซอนมอนจากมองโกเลียครับมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์พอดีพิกัดครับในขณะที่คู่ต่อสู้จากญี่ปุ่นครับคาเซกิอาโอยากิมา หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่ ปอนด์นักสู้จากมองโกเลียครับเออร์ดิบายานะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรไฟต์ล่าสุดครับเดินทางไปชกนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ชนะคะแนนคู่ต่อสู้ที่ญี่ปุ่นมานะครับไม่เคยชกในรายการ ONE มาก่อนครับส่วนคัตเซอกินะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกให้กับจังชอนจิวในยกที่สามคู่นี้ดูจากเนื้อตัวรูปร่างดูเหมือนว่าแม่ตามข้อมูลนะครับ มองโกเลียน่าจะเตี้ยกว่านะครับแต่ดูในรูปแล้วเหมือนนักสู้จากญี่ปุ่นจะเตี้ยกว่าครับแต่ผมยังชอบ skill ท่านอนของนักสู้จากญี่ปุ่นครับคัตเซอกิครับลูกลัดล็อกลูกล็อกคองคอยเนี่ยยังไงนะดูดีกว่าทางด้านของนักสู้จากมองโกเลียคู่นี้ครับชี้ไปทางคัตเซอกิน่าจะดีกว่าเออร์ดิบายาจากมองโกเลีย และนี่ครับก็คือทั้งหมดของเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมโดยผมครับใหญ่ลำนารายณ์ในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบในคอนเทนต์ของเราฝากกดติดตามมวยเด็ดสังเวียนเดือดได้ในทุกแพลตฟอร์มแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ